ท่ากลับเด้อจ้ะท่าเรือนั่งกลับ เอ่อเอสโตเนียจ้ะ นี่จ้ะ ของข่อยนำกระเป๋านี่ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องข้าวสาร สิบแปดกิโลข้าวเหนียว แล้วนี่ก็พวกรสดอกรสดีพี่น้องคลิปนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ พามาชมพามาเที่ยวมาเบิ่งฟินแลนด์
No, from yesterday and maybe I need to massage more.
มากับหมู่พี่น้อง
ถั่วไทยซื้อเอามา
นั่งท่ารอเรือ
บักถั่วตอนแรกเห็นอยู่สอง
รอไอ้เขาเปิดประตูขึ้นเรือกลับเอสโตเนียจ้ะ
สองอันสิ แต่ว่าพอไปจับบ่มี
ของก็ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ
บักแพง
ได้ข้าวสาร
เป็นโล
ได้หม้อก๋วยเตี๋ยว
แปดยูโรเจ็ดยูโรสิ
หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ของ
ถุงหนึ่งบักถั่ว
เฒ่าแก่เพิ่นซื้อไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง มากันสามคน ขาดผู้หนึ่ง คลิปนี้ก็สั้นๆเด้อจ้ะ แสงสะท้อนเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ออกจากฟินแลนด์ ก็อยู่เทิงเรือเด้อพี่น้องคอยถ่ายรูป ตอนนี้ก็น่าสิสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งเรือออกจากฟินแลนด์จ้ะ ก็สิกลับไปเอสโตเนียมื้ออื่นข้อยก็สิไปเฮ็ดงาน นั่งเรือก็สิประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ก็สิประมาณห้าทุ่ม สองทุ่มครึ่งนับไปอีกสองชั่วโมงครึ่ง สองทุ่มก็ยังแจ้งอยู่พี่น้อง วิวสวยขนาด ไว้โอกาสหน้าจะมาเที่ยวใหม่นะจ๊ะฟินแลนด์ ถ่ายไปทางกระจกกระจกก็โอ้ยเนาะ วิวตอนกลางคืนก็งามเด้อพี่น้องวิว หมุนหัวเรือ วิวก็งามงาม วิวงามพี่น้องยามคืน ไว้โอกาสหน้าสิมาเที่ยวใหม่มางวดนี้ก็สิมางวดหลังนี่ก็คือสิได้มาค้างคืนจักคืนหนึ่งล่ะพี่น้อง อืมเกาะน้อยๆกลางนี่ตาฮักให้ แสงมันสะท้อนเนาะ ที่อยากให้เจ้าเบิ่งวิวยามคืนก็เลยถ่าย สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้ ออกจากท่าเรือฟินแลนด์ อืมเกาะกลางน้อยๆตาฮักให้พี่น้องเอ้ย พละมาก ตาฮักคัก มีบ้านอีกต่างหาก ถ้าเว้าผิดเว้าจั่งใดก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ครั้งแรกนี่ล่ะที่ข้อยมาเที่ยวฟินแลนด์ อืมเกาะไอแลนด์น้อยๆตั้งหลายหม้อง ตอนมาบ่เห็นจั่งซี้ ขากลับแล้วเกาะน้อยๆงามหายหลายหาย นึกว่าน้ำมันลงหรือน้ำมันขึ้นน้ำมันลงเหรอเราเห็นพอตอนมาข้อยบ่เห็นเด้เกาะนี่ข้อยเห็นอยู่เกาะหนึ่งอยู่มีบ้านหลังนี่ น้อยๆแต่เกาะตัวนี้เด้หินมันโผล่แปลว่าข้อยบ่เห็นพี่น้องแปลว่าน้ำมันลง น้ำมันลงมันจังเห็นเป็นเกาะข้อยคิดว่า โอ้ยอยากให้มีเจ้ามาเห็นนำเด้งามขนาด เกาะน้อยๆหลาย น่ามาเที่ยว สิมีเรือพาไปเที่ยวพร้อม อืม งาม โอ้ยงามคัก มาอีกเทื่อหนึ่งก็คงสิมากับครอบครัวก็บ่จักก็สิพาลูกมานำ พอที่มามื้อนี้เขาก็อยากมาเที่ยวนำอยู่พี่น้อง อืมคลิปนี้ยาวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ยาวเลยคลิปนี้คลิปยามคืนชมวิวชมเกาะเกาะน้อยๆนี่เนี่ย อืมงามหาย สินั่งเรืออันข้างในนี่มันเป็นอิหยังไว้โอกาสหน้านะ เกาะนั้นมันมีอิหยังอยู่ข้างใน สิมีเรือพาไปเที่ยวละมั้งนั่นน่ะ โอ้ยเกาะนี่สวยอ่ะ โอ้ยถ่ายตอนกลางคืนมันก็สิเห็นบ่ปานใดละมั้งพี่น้องเอ้ย แต่ข่อยบอกว่างาม ยามกลางคืนก็งามอีกแบบหนึ่ง งามคัก อืม วิวยามคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ทริปนี่เป็น มาเที่ยวฟินแลนด์เอ่อ มีความประทับใจมากเลยพี่น้อง ได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งของหอบกลับบ้าน อืม สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมข้อยก็เอาความสวยงามในยามค่ำคืนมาให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อจ้ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้ะ